โอ้โห ยังอยู่กันอย่างคับคั่งนะคะกับช่วงที่ 3 ของรายการนะคะ
ครับผม
Inside Asia Road Racing นั่นเอง
ครับผมนะครับก็ในช่วงนี้ฮะเดี๋ยวจะพาไปติดตามบรรยากาศในการแข่งขันกับรายการ Asia Road Racing 2015 สนามที่ 4 ในเรสที่ 2 นะครับไปดูซิว่านักแข่งแต่ละคนหนักกันขนาดไหน พยายามกันขนาดไหน และผลของความพยายามเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันครับ
หลังจากสัปดาห์ที่แล้วได้รับชมความมันและความสำเร็จของนักแข่งจากทีม AP Honda Racing Thailand ในการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบ รายการ Asia Road Racing 2015 ใน race ที่ 1 ไปแล้ว ซึ่งก็ต้องบอกว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยบรรยากาศการแข่งขันที่สุดประทับใจเลยทีเดียว ในสัปดาห์นี้เรายังอยู่กันที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์เพื่อมาชมการแข่งขันใน race ที่ 2 กันต่อครับ โดย race ที่ 2 มีขึ้นเมื่อวันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมา บรรยากาศวันนี้ดูคึกคักเป็นอย่างมาก มีผู้ชมเข้ามาชมการแข่งขันมากกว่าหมื่นคน โดยเฉพาะกองเชียร์ของทีม AP Honda Racing Thailand ที่ยกขบวนขนกำลังใจมาล้นสนามเลยทีเดียว ก่อนการแข่งขันใน race ที่ 2 ก็ได้มีกิจกรรม Pit Walk เปิดโอกาสให้เหล่ากองเชียร์ได้ใกล้ชิดกับนักแข่งมากขึ้น โดยงานนี้นักแข่งของทีม AP Honda Racing Thailand ก็เอาใจกองเชียร์กันด้วยการแจกลายเซ็นบนสติกเกอร์ของแต่ละคน มอบให้เป็นของที่ระลึกกันเลยทีเดียว รวมไปถึงการถ่ายรูปกับบรรดาแฟนคลับ ซึ่งแต่ละคนก็ฮอตไม่แพ้กันเลยล่ะครับ หลังจากนั้นก็มาถึงการแข่งขันที่ทุกคนรอคอย แต่ก่อนแข่งก็ต้องมีการเรียกสมาธิรวบรวมกำลังใจกันหน่อยล่ะครับ ซึ่งทีมงานของ AP Honda ทุกคนก็เตรียมความพร้อมกันอย่างขมักเขม้น เพื่อให้ผลงานในวันนี้ออกมาดีที่สุด และสิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้นั่นก็คือ ความมุ่งมั่น ทุ่มเท และการทำงานเป็นทีมอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง มาถึงการแข่งขันในรุ่นความหวังของแฟนมอเตอร์สปอร์ตชาวไทย กับรุ่นซูเปอร์สปอร์ต 600 ซีซี ระยะทางต่อรอบ 4.554 กิโลเมตร ชิงชัยทั้งสิ้น 16 รอบสนาม Pole position race นี้เป็นของยูกิทากาชินักบิดญี่ปุ่น ขนาบข้างด้วยโทโมโยชิโคยาม่าเพื่อนร่วมชาติใน grid ที่ 2 ขณะที่รัฐพงศ์วิไลโรจน์ดาวบิดไทย สังกัด AP Honda Racing Thailand ได้ออกตัวจาก grid ที่ 3 ออกสตาร์ท race นี้ด้วยการทะยานขึ้นนำของทากาฮาชิ ก่อนที่รัฐพงศ์จะทะยานขึ้นจากอันดับ 3 มาเป็นผู้นำในรอบที่ 2 พร้อมกับเสียงเฮของแฟนชาวไทย ที่กึกก้องทั่วสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต ทว่ารัฐพงศ์กลับพลาดล้มอย่างน่าเสียดายในอีก 3 รอบถัดมา ส่งผลให้ร่วงลงไปอยู่อันดับสุดท้าย แต่ยังสามารถนำรถมาลุยต่อได้ด้วยสปิริตอย่างแท้จริง เรียกเสียงปรบมือลั่นสนาม ผลการแข่งขัน race นี้ปรากฏว่าแชมป์ตกเป็นของทากาฮาชิ ที่เหมาชัยชนะไปครองทั้ง 2 race โดยมีโคยาม่าตามเข้าป้ายในอันดับ 2 ส่วนอันดับ 3 เป็นของอามัดยูทิชิรานักบิดอินโดนีเซีย ที่ตามเข้าป้ายเพียงเสี้ยววินาที ส่วนอันดับ 4 ได้แก่ยุกิอิโตะนักบิดญี่ปุ่นอีกราย ด้านจากกิจแสวงสวัสดิ์จาก AP Honda Racing Thailand รถมีปัญหาไม่จบการแข่งขัน มากันที่การชิงชัย race 2 ของรุ่นเอเชียโปรดักชั่น 250 ซีซีดวลความเร็วทั้งสิ้น 10 รอบสนาม grid start race นี้มีนครินทร์อธิรัตน์ภูวพัฒน์ดาวรุ่งชาวไทยจาก AP Honda Racing Thailand เป็นเจ้าของ Pole Position ขนาบข้างด้วย teammate อย่างอภิวัฒน์วงศ์ธนานนท์จากฝูงบนตารางแชมเปี้ยนชิพก่อนแข่งสนามนี้ ส่วน grid ที่ 3 เป็นของทาเคฮิโร่ยามาโมโตะนักบิดญี่ปุ่นออกสตาร์ท race นี้ด้วยจังหวะที่ยอดเยี่ยมของนักบิดไทย อย่างนครินทร์อภิวัฒน์และสิทธิศักดิ์ที่ทะยานขึ้นมาเป็นหัวแถวในรอบแรก พร้อมกับตัวสอดแทรกอย่างยามาโมโตะที่สร้างปัญหาให้กับ 3 นักบิดไทยอย่างมาก โดยเกมการแข่งขัน race นี้เป็นไปอย่างเข้มข้นด้วยการขับเคี่ยวแย่งแชมป์กันระหว่างนักบิด 4 คน อย่างนครินทร์อภิวัฒน์และสิทธิศักดิ์รวมถึงยามาโมโตะนักบิดญี่ปุ่นที่แซงนักบิดไทยขึ้นเป็นผู้นำได้หลายครั้ง ตลอดการแข่งขันทั้ง10รอบสนาม ไฮไลท์ของเกมอยู่ในโค้งสุดท้ายของรอบสุดท้าย เมื่ออภิวัฒน์พยายามแซงผ่านนครินทร์ขึ้นมาเป็นผู้นำแต่กลับพลาดล้มอย่างน่าเสียดาย โดยแชมป์ race นี้ตกเป็นของนครินทร์ที่เหมาชัยชนะในรุ่นเอเชียโปรดักชั่น 250 ซีซีไปครองได้อย่างยิ่งใหญ่ ขณะที่อันดับ 2 ตกเป็นของสิทธิศักดิ์อ่อนเฉวียง นักบิด wildcard ชาวไทย ส่งผลให้นักบิดไทยได้ขึ้นโพเดียมในอันดับ 1-2 ติดต่อกันทั้ง 2 race ส่วนอันดับที่ 3 เป็นของยามามาโตะ ด้านวรพงษ์มาลาหวนจาก AP Honda Racing Thailand เข้ามาเป็นอันดับ 5 ส่วนสแตมอภิวัตสามารถนำรถขึ้นมาจบการแข่งขันในอันดับที่ 10
ก็ค่อนข้างตื่นเต้นครับ แล้วก็รู้สึกภูมิใจแล้วขนลุกเลยครับ อย่างแรกผมก็อยากจะขอบคุณทางทีม AP Honda Racing Thailand ขอบคุณช่างเครื่องที่ช่วยกันทำงานมาจนถึงสำเร็จวันนี้ครับ ขอบคุณสนามช้าง International Circuit และสปอนเซอร์ทุกๆสปอนเซอร์ครับ ก็ขอบคุณแฟนๆชาวไทย ขอบคุณสื่อมวลชน ขอบคุณทุกๆสิ่งที่ผลักดันผมมาถึงจุดนี้ครับ
ดีใจครับที่ได้โพเดียมด้วย คือเราหวังเล็กๆไว้ว่าเราจะติด top five ก่อนครับครั้งแรก แต่ทีนี้คือดีกว่าที่คาดไว้ครับ
มาอีกหนึ่งรุ่นเป็นการชิงชัย race 2 ของรุ่นเอเชียดรีมคัพดวลความเร็วทั้งสิ้น 8 รอบสนาม grid start race นี้มีฮิโรกิ นากามุระนักบิดญี่ปุ่นเป็นเจ้าของ pole position โดยมีมุกลดาสารพืชจากฝูงชาวไทยขนาบข้างใน grid ที่ 2 ส่วน grid ที่ 3 เป็นของยูสุเกะนากามุระนักบิดญี่ปุ่นอีกราย ขณะที่วรพจน์เนียมสุคนสกุลนักบิดไทยอีกรายได้ออกตัวจาก grid ที่ 8 เกม race นี้ยังคงขับเคี่ยวกันสนุกเช่นเคย เนื่องจากรถแข่งทุกคันมีสมรรถนะเท่ากันหมด โดยกลุ่มหัวแถวเป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างมุกลดา ฮิโรกิ นากามุระ และยูสุเกะ นากามุระ รวมไปถึงตัวสอดแทรกอย่างมุสฟาเบียซิยา นักบิดอินโดนีเซีย ฮาฟิช นออัชมัน นักบิดชาวมาเลเซีย และวรพจน์นักบิดไทยที่ขยับขึ้นมาอยู่ในกลุ่ม 6 คันแรกโดยเกมการแข่งขันเข้มข้นจนถึงรอบสุดท้ายซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เมื่อมุกลดาสารพืชจากฝูงบนตารางแชมเปี้ยนชิพและแชมป์ race แรก พลาดล้มในโค้ง9ขณะพยายามไล่แซงฮิโรกิ นากามุระเพื่อขึ้นเป็นผู้นำก่อนเกี่ยวกันกับยูสุเกะ นากามุระส่งผลให้มุกลดาต้องออกจากการแข่งขันทันที ขณะที่ยูสุเกะ นากามุระลุกขึ้นมาบิดต่อจนจบ race ในอันดับสุดท้าย สำหรับแชมป์ race นี้ตกเป็นของฮิโรกินากามุระ ตามด้วยเจ้าแมนวรพจน์ที่ขยับขึ้นมาคว้าอันดับที่ 2 ตามหลังแชมป์ 1.441 วินาที ได้ขึ้นโพเดียมในศึกเอเชียดรีมคัพเป็นครั้งแรกในชีวิต และเป็นการคว้าโพเดียมต่อหน้าแฟนความเร็วชาวไทยอีกด้วย ส่วนอันดับ 3 เป็นของฮาฟิชนออัชมันนักบิดมาเลเซีย อย่างไรก็ดีมุกลดาที่แม้จะพลาดการคว้าแชมป์2 race ติดต่อกันในบ้านเกิด แต่ยังคงรักษาตำแหน่งผู้นำบนตารางแชมเปี้ยนชิพไว้ได้
ดีใจมากครับผม race ขึ้นมาอันดับ 2 ได้ ติดโพเดียมได้ ก็ขอบคุณคุณพ่อครับ แล้วก็ขอบคุณ AP Honda และแฟนๆชาวไทยทุกคนครับ
ไม่ผิดหวังเลยครับ แต่รุ่น 250 ที่ทำการบ้านมาดีมากนะครับ 1-2 เราก็ยังเป็นของคนไทยนะครับ น่าเสียดายครับในรุ่น 600 ซีซี รัชพงศ์วิไลโรจน์นะครับ ขึ้นนำมาแล้วในรอบที่ 4 รอบที่ 5 นะครับ ความผิดพลาดเรารู้แล้วนะครับ เราจะต้อง เก็บข้อผิดพลาดนี้ ไปแก้ตัวใหม่ในครั้งหน้านี้นะครับ ผมก็อยากให้แฟนๆชาวมอเตอร์สปอร์ตเชียร์ ทีม AP Honda Thailand นะครับ รับรองจะนำความเฮความสนุกสนานมาสู่พวกเรานะครับ ชาวไทยรอคอยดูพวกเรานะครับ
สำหรับคราวนี้ก็ต้องถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ผมถือว่าผมพอใจ นะครับกับการที่ มีผู้ชม 20,000 ประมาณ 27,000 กว่าอะไรอย่างเงี้ยสนามหน้าเนี่ยในช่วง 4 5 6 ธันวาเนี่ยนะครับ แฟนๆมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยก็มาเป็นกำลังใจให้นักแข่งไทย
จบไปแล้วกับการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบรายการเอเชียโรดเรซซิ่ง 2015 สนามที่ 4 ของฤดูกาล ซึ่งเมื่อผ่านไปทั้ง 2 race ในสนามนี้ ทีม AP Honda Racing Thailand ได้แสดงให้เห็นแล้วว่า พวกเขาทุ่มเทเพียงใด ทำงานหนักขนาดไหน เพื่อแลกกับความสุขของแฟนมอเตอร์สปอร์ตชาวไทย พวกเขาเคยพูดก่อนแข่งรายการนี้ว่า จะนำธงชาติไทยไปโบกสะบัดบนโพเดียมสูงสุดให้ได้ และในวันนี้เราก็ได้ประจักษ์กับตาตัวเองแล้วว่า พวกเขารักษาคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้เพียงใด ผลงานอันยอดเยี่ยมกับการเหมาแชมป์ทั้งสอง race ของชิปนครินทร์ การยืนโพเดียมครั้งแรกของแมนวรพจน์และดีมสิทธิศักดิ์ รวมไปถึงผลงานอันยอดเยี่ยมของมุกลดา สแตมอภิวัตรและโฟร์รัตพงศ์คือเครื่องการันตี โดยสนามถัดไปพวกเขาจะไปสู้กันที่โลซาลอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตประเทศกาตาร์ระหว่างวันที่ 30 กันยายน ถึง 3 ตุลาคม 2558 ก่อนจะกลับมาปิดฤดูกาลกันที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ระหว่างวันที่ 4-6 ธันวาคมนี้ แฟนมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยห้ามพลาด
นั่นก็คือบรรยากาศนะคะของ race ที่ 2 สนามที่ 4
ครับผมนะฮะก็ถือว่าเป็นการแข่งขันในบ้านนะครับแล้วก็นักแข่งทุกคนเนี่ยผลงานเรียกว่าเต็มที่เสมอนะครับเต็มสูบในทุกๆการแข่งขันและทุกๆรุ่นด้วยนะครับคุณผู้ชมเองนะฮะก็สามารถที่จะติดตามความเคลื่อนไหวของรายการ Asia Road Racing 2015 กับเราที่นี่แหละกับรายการ It's Honda Racing นะครับ
ใช่หรือไม่ก็เข้าไปนี่เลยนะคะใน www.aphondaracingthailand.com ที่นั่นเนี่ยจะมีข่าวสารทุกอย่างในการอัปเดต
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในและนอกประเทศรวมไปถึงรายการนี้ด้วยนะคะ
ครับผม
กับ Asia Road Racing นั่นเองนะคะ
ครับผมนะฮะแล้วก็ติดตามรายการเราได้นะครับในส่วนของทั้ง 3 วันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวันอังคาร
2 ทุ่มถึง2 ทุ่มครึ่ง
วันศุกร์
บ่าย2ถึงบ่าย2ครึ่ง
และวันอาทิตย์
2 ทุ่มถึง2 ทุ่มครึ่งนั่นเองทาง CTS Stadium 2 นะคะ
ครับผม
หรือถ้าเกิดสมมติว่าชอบเล่นคอมอยู่แล้วนะคะ มีโทรศัพท์ในมืออยู่ตอนนี้เข้าไปคลิกไลค์กันหรือยังนะคะกับ Facebook ของเรานั่นเองกับ
ครับผม
Honda Motorcycle Thailand
ครับผม
เข้าไปคลิกไลค์นะคะ
กดไลค์เลยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมแชร์เพจของเราไปด้วยเพราะว่าจริง ๆ แล้วนะตอนนี้มีแต่คนแบบเขาอยากจะมาเข้ามาแข่ง
ครับผม
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์เลยนะ
มอเตอร์ไซค์นะครับเพราะว่าตอนนี้ดาวรุ่งเยอะแยะบ้านเรานะครับและทาง
ใช่
Honda เองก็มีรายการอย่าง CBR 300R Thailand Dream Cup ไว้รองรับด้วย
ถูกต้องหรือไม่ถ้าเกิดสมมติว่ายังตามดูเราไม่ทันมีงานมีธุระอย่างอื่นนะคะเข้าไปดูย้อนได้ที่
ครับผม ครับผม
YouTube ของเรานั่นเอง search คำว่า It's Honda Racing ค่ะ
นะครับวันนี้เราสองคนผมนัทเสนาจันทร์ครับ
เกเกจดาทิสพ่อค่ะ
ลาคุณผู้ชมไปแล้ววันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ